ห้องน้ำผู้หญิงอะ
ยังไงอะ
อืม ขอบคุณอ่ะ
ห้องโล่งเลย
แกถ้าแกจะกินจะไปอีกทำไม
ไปทำไง
อะไรพี่ถัง
เวลานอน ไอ้ไปแล้วนอนนอนนอน แป๊บนึง อะไรแกฉันรอช้อนอยู่เนี่ยที่ฉันยื่นอยู่เนี่ย
อ้าว เอาช้อนแกก็ไม่บอก
เอาหายไปแล้ว
นู่น
กลัวฝนตกอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะไม่อยากเอาออก
คิดดูดิพี่ยืนอะยุงกัดปากเลยอะ
นั้นเบอร์ 7เลย
พี่ยืนถึงไอ้มุกอะ
ไม่ใช่มันกลับตั้งแต่ตอนแกเขียนแล้ว
พี่เขียนให้อะไอ้มือสวยปะล่ะ
ฉันก็
อ้าวหมด
เดี๋ยวมาว่า
เขียน
ไม่จริงแกเขียนคำเดียว
อยากตัว
น้อง
แบบ
กดอีก
เดี๋ยวฝนมันจะตกอ่ะเดี๋ยวก่อน
เออ เดี๋ยวว่าจะมา
เดี๋ยวจะรอจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็ไป
ไม่ต้องมาถมนะ
ไม่ต้องมายืมหน่อยเอา
เก็บ
เอาโคล่า
เพียวๆชิ้นสุดท้าย
ให้ฉันเถอะแก
ให้เจ้าของวันเกิด
พี่ใจเห็นนางกิน
เอาไปเลยค่ะ
อ๋อ
ครึ่งนึง
เอาไปเลยค่ะเอาไปเลยโอ้ยอันนี้คือครึ่งหนึ่งเหรอ
ไปเลย
แล้วสุดท้ายมีใครเป็นง่อย
อีกนิดเดียว
นี่มันนี่ โอ้โหนี่มันอุจีเปล่าเนี่ย
เอาแล้วไงพูดซะไม่น่ากินเลยไงพี่
เอาละ
เตยไปไหนอะ
เฮ้ยก็ว่าแบบออกมาเฮ้
ไปแล้วเหรอ
ยทำไม เขาหายไปไหนกันหมด
กินหน่อย
นึกว่าเขานอนแล้วเหรอ
แล้ว ไม่รู้นึกว่าแยกย้ายกันซ้อมแล้ว ตอนแรกไม่ได้ อะไรเอะใจแล้วก็เห็นประตูสั่นเอ้ยแบบก็เลยออกไป แล้ว
เราค่อยๆเดินไปเหรอ
ก็เห็น ยังไม่ได้เห็นแล้วก็เห็น อ๋อ
เป็นไร
ก็เห็นอันเนี้ยแหละ
เยอะไปเบอร์
แล้วก็ยังไม่เห็นไม่ได้เห็นลูกศรนะแล้วก็เลยเดินไป
7 เหยียบลูกศรไปอีก
คงอยู่พลาซ่า
ลองดูก่อน
อ๋อโอเคงั้นไปทางนี้ดีกว่า
ดูเรื่อยๆก็ได้
เพิ่งเห็นลูกศรแล้วก็เลยว่าเลยเดินไปทางนี้
อ๋อเห็นลูกศรด้วย ฉันว่าอะไรแก
ไม่เพราะว่ามุกไม่รู้
ฉันบอกว่าแกติดเบี้ยว ฉันไม่ได้ว่าแกเลย
นึกว่าแบบให้รอไปที่นู่นหรืออะไร
จริงๆอ่ะมันมีสองอันแต่ว่าลมปลิวไปอันนึงลูกศร
อืม
ฉันไม่ได้ว่าอะไรมันเลยนะฉันบอกแกติดเบี้ยวติดไม้ ไอ้มันบอกลูกศรมันมีประโยชน์นะแก
เขิน
โอ้โห
ถ้าไม่ติด
อะไรลืมเกลียนเราลืม
ผ้าใบ จะซวยเอาก็เลยไม่เขียน
เฮ้ย
อันเนี้ยเหรอ
ไม่อนนุน
คนเรามันต้องเกลียนกันบ้าง
อ๋อมุกรู้ไหมว่าพวกพี่เตรียมการไว้ตั้งแต่
เหมือนบ้านเลยทำ เหมือนป้าเกลียนบ่อย
ปลายปีที่แล้วเลยนะ
ใช่ อันนั้น
เรา
รู้จักหลาย
แกกลายเป็นคนโกหกไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เกลียน เกลียนแบบมี limit
เป็นตั้งนาน
อร่อยอ่ะ
ตั้งนานแล้วเพิ่งรู้
โกรธแล้ว
วันนี้อะไรเข้าสิงเนี่ยอยากรู้ ก่อนจะเฟี้ยวต้องเสี่ยวมาก่อน
ไม่อันนี้ก็
เออใช่
เหินฟ้าไปเวฟมาอีกนี้
อะไรนะ อาจจะเฟี้ยวต้องเสียว
นู่นเลยเนี่ยรออยู่เนี่ย
ใช่ก่อนจะเฟี้ยวมัน
แนนอมช้อนอยู่
แฮม
ต้องเสียว
เนี่ย
เบคอน
นู่นมันอมช้อนอยู่เนี่ย
เหมือนจะเฟี้ยวแต่ข้าวเหนียวติดฟัน
เออขออัด
เอ อเราต้องเสียวนะเพราะว่าแก๊งเราไม่แก๊งเรามันต้องเสียวจริงๆเอฟไอ้เลยนะ
พักหน่อย
บอยแบนด์
บอยแบนด์มันต้องเสียว
โมแกไปเวฟค็อกเทลหมูมาอีกดิ
ทำไมแกใช้ฉันตลอดเลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวฉันจะเวฟ
แกเคยทำอะไรเพื่อฉันป่ะ
แก๊งบอยแบนด์
อะไรแฮมเบคอนอะนะ เวฟไป ฉันเวฟไปให้พี่นุชชากับพี่เอพี่เอา
เฮ้ยเราก็อุ่นน่ะ เรากินได้
ทำไมอ่ะไม่กินของเราใช่ไหม
ของพี่
กินทุกอันเลย
พี่ birthday ที่นี่เอากรอบๆไปเลยนะ
ฉันเขินน่ะ
เขินอะไรอ่ะ
10 นาทีคุ้มนะครับ มีความรู้สึกว่าจะมี phone in เข้ามา เพื่อกลับแล้ว จับแล้วก็ phone in ได้
รีบกินแต่พี่ถังนั่งท่าตายา นั่งท่าแบบ
10 นาที 10 นาที
ยาว
10 นาที 10 นาทีเราต้อง
นั่งตรงนี้
แนนทำไมแกไม่เวฟไส้กรอก
เอออันนี้คืออะไรคะวงกดหรือเปล่า
สี่แน
โอเค
น
เท
มุกอร่อย
อุ้ยขอโทษหนูรู้สึกผิด
ต้องกรอบกว่านี้อีกเบอร์7ปกติกดเบอร์7
เบอร์7ได้เลยอ่ะ
เบอร์7
แต่ถ้าเกิดเป็นพริกอะ
ความ
นี่มันต้องกดเบอร์13เลย
14ด้วย
14ด้วย
กดเบอร์2ก็พอมา มันจะไหม้เปล่า
มันมีถึงเลข9 45 วิ
กดเบอร์14 13
มันมีไม่ถึง
13 เอ้ย เฮ้ย อ๋อที่ เขา
เดี๋ยวจะไม่พร้อมไอ้นี่ก็อายไปสิ
จบพอดี แต่จริงๆเราไม่ถูกต้องง่าย
เฮ้ยคีแบบ
โอ้โห เอาอีกแล้ว
มันคือ
อยากจะทิ้งช้อนมาก
คือแบบอุ่นเกินอ่ะ
โอ้ย
คือมันแบบ คือมันปรี
อะไรอ่ะ ไส้กรอกสายพันธุ์ใหม่
เอาเพลง
ไส้กรอกสายพันธุ์ใหม่
จะไม่กินอันนี้เหรอ